มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่สามที่อยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป No แค่เธอกับฉัน
พบกันครั้งแรกผมก็ชวนเขาไป ทานข้าวที่สยามพารากอนนะครับเป็น
และนับจากนี้
คือตอนแรกผม เอ่อดู รูปเขาก็มีแต่ รูปยิ้มมีความสุขแล้วก็ เอ่อพูดแต่สิ่งที่ดีๆนะครับแล้วก็พอได้พูดคุยกันเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มี ทัศนคติที่ดีนะครับคือมองโลกในแง่บวกแล้วก็ มีความสดใสน่ารักในแบบของผู้หญิงนะครับให้อยู่ด้วยแล้วมีความสุข
ไม่ว่าจะร้อน
ประมาณสองปีก็ได้ไป พบกับ คุณพ่อคุณแม่ของน้องแจนแล้วก็ญาติๆของน้องแจน ก็ รู้สึกว่าได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ
ประมาณสองปีค่ะ คิดว่าใช่ค่ะ เพราะว่าเอ่อ พี่โอ๊ตเป็นคนแรกอะค่ะที่ที่ทำให้แจนนะคะเข้าใจนิยามคำว่าชีวิตคู่อะค่ะที่ไม่ใช่แค่คำว่าเธอคำว่าฉันแต่ว่ามันคือคำว่าเราอะค่ะ
คิดว่าใช่แน่นอนครับ เพราะเป็นผู้หญิงที่อยู่ในอุดมคติที่หามานานคือ คือมีความเป็นผู้หญิง แล้วก็มีน้ำใจนะครับมีน้ำใจ แล้วก็เป็นคนเรียบร้อยแล้วก็คิดว่า อยู่ที่ไหนนะใครก็รักนะครับ
ที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป No แค่เธอกับฉัน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา
เอ่อการคบกันมันก็มีบ้างอยู่แล้วที่อาจจะมีความเห็นไม่ตรงกันบ้างอะค่ะแต่ก็เราก็มีวิธีจัดการแก้ไขปัญหาอะค่ะก็คือส่วนหนึ่งก็คือเอ่อยอมลดลงมาคนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเพื่อหาตรงกลางร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
ฉัน จับมือเคียงกัน
เหมือนกับว่าอาจจะคิดกันคนละแบบแต่เราก็ใช้เหตุผลในการคุยกันนะครับก็แล้วก็ก็เหตุผลซึ่ง ซึ่งเราต่างก็ ยอมรับยอมรับในความคิดของ อีกคนหนึ่งนะครับทำให้เรา มีความสุขเวลาอยู่ด้วยกันนะครับ เราก็จะ ไม่ทิ้งไว้นานนะครับพยายามจะ มา พูดคุย ปรับความเข้าใจกันนะครับแล้วก็ใช้เหตุผลในการคุยกันเราจะไม่ทิ้งไว้ข้ามวันนะครับ
ตลอดไป
จุดเด่นของพี่โอ๊ตเหรอคะจุดเด่นก็คือเนี่ยค่ะเขาเป็นคนแบบว่าใส่ใจรายละเอียดมันก็เลยทำให้เขาเป็นคนแบบว่าดูแล take care คนรอบข้างอะค่ะเป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนจุดด้อยของพี่โอ๊ตเหรอคะก็น่าจะเป็นที่ว่าเหมือนด้วยความที่พี่โอ๊ตเป็นคนที่เขาเรียกว่าตัดสินใจแบบหมายถึงว่า เป็นคนแบบว่า ใส่ใจรายละเอียดอะค่ะมันก็เลยเหมือนว่าเวลาเขาจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งอะมันต้องใช้เวลานิดหนึ่งเพราะเขาต้องพิจารณาแบบละเอียดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
คือแจนเขาด้วยความที่เขาเป็นผู้หญิงผู้หญิงนะครับก็บางที อ่าเขาอาจจะทำอะไร ช้าไปบ้าง เราก็เราก็เข้าใจนะครับก็ต้องเข้าใจเขาเนาะ แต่ว่าข้อดีเนี่ยเขามีมากมายเลย ขอขอ บอกแจนว่าคืออยากให้แจนเป็นตัวของตัวเองแบบนี้นะครับคือดีที่สุดเลยครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มี character ต่างกันแล้วซึ่งเราเนี่ยรับเขาได้ตั้งแต่วันแรก ซึ่งจริงๆเขาเป็นคนที่ถือว่าดีมากๆ
เอ่อก็ ก็น่าจะอยากขอบคุณพี่โอนะคะขอบคุณที่แบบว่าเป็นแฟนที่ดีมาตลอดขอบคุณที่เอ่อดูแลเอาใจใส่แจนมาตลอดแล้วก็เอ่อรวมถึงพ่อแม่ของแจนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขอบคุณที่แบบไม่เคยทำให้แจนเสียใจเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่เธอกับฉัน
ส่วนใหญ่จะเป็นพี่พี่โอ๊ตง้อเพราะว่าแจนเป็นคนขี้งอนนะคะ <laughs>
เป็นชีวิตที่มีแต่เสียงเพลง เธอเปลี่ยนให้ฉันเป็นคนที่ไม่คิดถึงแต่ตัวเองเธอทำให้ฉันคิดถึงแต่เธอ Change my life, change my life.
สวัสดีครับน้องแจน
ค่ะ
ไม่มาแล้วนะรอนานไหม
ไม่นานค่ะแป๊บเดียวค่ะ
โอเควันนี้พี่โอ๊ตมีอะไรให้เล่นสนุกสนุกด้วยนะ
อะไรอ่ะ
หลับตาก่อนสิครับหลับตาก่อน เอาละ
อะไรอ่ะ
ยื่นมือซ้ายออกมานะ
อะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะ
เธอเปลี่ยนชีวิตของฉันที่ก่อนนั้นมัน
แต่งงานกันนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะ รักที่สุดเลย
เธอทำให้ฉันคิดถึงแต่เธอ You change my life, change my life. You complete my life. You change my life, change my life. You change my world.